เอา นี่ครับ ทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับ นี่เลย ลำ เดี๋ยววันนี้เราจะมา บด ลำหยาบครับ ไอ้ลำตัวเนี้ยคือ ได้จากการสีเมล็ดข้าวเปลือกครับ นี่แล้วเราจะได้เป็นลำ ลำหยาบมา ทีนี้ คือผมจะเอาลำอันเนี้ย ไปให้ลูกหมู อ่าก็จำเป็นที่จะต้องแบบ เอามาบดให้ละเอียดอีก โดยผมจะใช้ เครื่องบดเจ้าตัวนี้อืมไทท็อป ที่ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมา สาธิต ไม่ละเดี๋ยวใช้งานจริงเลยนี่เลยลำที่ผมจะประมาณ ครึ่งถุงปุ๋ยครับ เดี๋ยวเราจะมาบดใช้งานจริงกันเลยครับวันนี้ อ่ะนี่ ผมได้เตรียม ถุงไว้แล้วเราจะเป็นที่จะต้องมีถุง ไว้เก็บลำผมได้เย็บไว้เป็นอ่า เป็นอย่างนี้เลยครับนี่ต่อจากนู่นเลยแล้วผมก็ นี่ มัดไว้ ถุงนี้ใช้งาน ตลอดเลยครับจะเก่าหน่อย ผมใช้งานเป็นประจำ นี่ส่วนตะแกรงอ่ะ ผมจะใช้ ตาค่อนข้างจะ รูเล็กหน่อยนะครับไม่แน่ใจว่ากี่มิลเหมือนกัน น่าจะหนึ่งมิลได้อยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเจ้าเครื่องตัวนี้กันว่าบดละเอียดไหม ส่วนเมื่อกี้ผมได้ทดลองบดของ ของเครื่องตัวนี้ละ ผมมีอยู่สองเครื่องนี่นี่นี่ อ่าส่วนอันนี้เป็นตะแกรงหยาบ หนึ่งจุดห้า มิล นี่เลยครับ ก็ผลงานที่ได้ก็ นี่เลยครับก็ค่อนข้างละเอียดอยู่ นี่นี่นี่ก็ละเอียดระดับหนึ่ง โอเคแต่เราต้องการละเอียดกว่า อ่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการบดเลยครับผม นี่มานี่มาดูนี่ นี่เดี๋ยว เราจะทำการเปิดสวิตช์นะครับเนี่ย อ่าเครื่องรุ่นนี้เขาจะมีตำแหน่งบอกว่า อ่า บดลำบดละเอียดไปทางไหนสีข้าวไปทางไหนโอเคนี่ตามนี้เลย โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์เลย อ่ะเดี๋ยว พ่อมาแล้วเดี๋ยวให้พ่อบดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูครับ นี่เลย ค่อยๆใส่นะครับเดี๋ยว
ตาต้องใส่อันนี้
ครับแล้วเราจะใส่ช่องนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่ช่องนี้ก็ได้
ทางนี้มันเร็วกว่า
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเมื่อกี้เราใส่ช่องนี้เดี๋ยว พ่อบอกว่าจะใส่อันนี้เร็วกว่าเดี๋ยวลองดูครับอ้าวเอาพ่อใส่นี่ก็ได้ เดี๋ยวอันนี้ให้หมดก่อน เออ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ
นี่ทำรถเข้าเร็ว
ครับ อ่าถ้าเทตรงนี้ พ่อบอกว่าเร็วกว่า โอเค อ่าคือแรงลมอ่ะมันจะดูดเข้าไปเลยครับเราไม่ต้องเอามือ เอามือไม่ต้องกลัวตันเหมือนในช่องบน อ่ะ อันนี้ต้องปิดไหมวะเนี่ย
คิดก็ได้
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ปิดก่อน ปิดตัวนี้
นี่มันเกี่ยว
ก็ถือว่าได้เร็วอยู่ครับ ใส่ได้สองทาง อ่าทางนี้กับทางนี้อ่าแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยครับ อ่าแป๊บเดียวจะหมดแล้วเพื่อน ก็วันนี้มาถ่าย อ่า ค่อนข้างจะเย็นแล้วล่ะครับผมประมาณ จะมืดแล้ว อ่า มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันครับพอดีจะใช้งานด้วยแล้วครับจะเอาลำไปให้หมูลูกหมูเล็ก ก็เลยจำเป็นต้องมา บดให้ละเอียดช่วงเย็นๆนี่แหละครับ ฝุ่นไม่ค่อยเยอะครับ นี่เลยก็คือถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เลี้ยงหมูเองหรือว่ามีวัวเลี้ยงวัวเองครับ ถ้าเรามีไอ้เครื่องสีข้าวไว้ประจำอย่างเงี้ย ช่วยได้เยอะเลยครับ สำหรับอ่า ลำที่จะเอาไปเป็นส่วนผสมของอาหาร สามารถช่วยลดต้นทุนได้เยอะเลยครับผม อย่างเครื่องสีข้าวรุ่นนี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วอ่ะ ในการสีข้าวสีเมล็ดข้าวสารนะนะก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับนี่ก็ กี่เดือนแล้ว ห้าหกเดือนแล้วล่ะก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เหมือนเดิมเลยครับผม อ่าเสร็จแล้ว พอได้ บด ละเอียดเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวมาดู ตอนเทนะครับว่าจะละเอียดขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวผมให้แม่บ้านถ่ายให้เดี๋ยวผมไปจับถุงก่อน มาดูมาดู มาดูผลงานเลยครับเนี่ย ผลงานที่ได้ โอ้โหเหมือนแบบเหมือนเป็นแป้งเลยครับเนี่ย นี่ เออ ถือว่าค่อนข้างละเอียดมากเลยครับ เป็นแป้งเลย เป็นลำแบบลำอ่อนอะลำละเอียดเลย นี่ อ่ะใช้ได้ครับ สำหรับเลี้ยงลูกหมูหมูน้อย ส่วน เพื่อนๆ ถามว่าใช้เครื่องยี่ห้อไหน นี่เลยครับผมไทท็อป สี่สองแปดเก้า อ่าก็ถือว่าใช้ดีครับใช้ดี ใช้ดีทั้งสอง เนี่ยใช้ดีทั้งสองยี่ห้อนี้นะครับ อ่าอันนี้เครื่องอันนี้เครื่องแรก แล้วก็อันนี้เครื่องที่สอง อ่าแต่เครื่องนี้ไม่มีไซโลนดักลำ อ่าแต่อันเนี้ยเขาจะมีไซโลน สำหรับดักลำ นี่นี่นี่ อืมก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งครับไม่ฟุ้ง
มีคนละอย่าง
มีระบบร่อนด้วย อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเสร็จภารกิจแล้ว เดี๋ยวจะรีบเอาลำนี่ไปผสมอาหารให้ลูกหมูครับหิวแล้ว
ฮะ
อ่ะ
แกงนี่ของไอ้ทิศลาง
เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับทุกคน
ทางของเขา